เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เสร็จแล้วนะคะ เลื่อนนะ
ครับ
เจ้าเพนคะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ค่ะ ต่อไปข้อที่2เพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงาน ครูเพนขออนุญาตถอดแมสแป๊บหนึ่งนะคะ เพียงพอกับความต้องการพงโภชนาการเราควรรับประทานอาหารประเภทใดคือ คาร์โบไฮเดรต
ครับ
ต่อไปให้อ่านสถานการณ์ต่อไปนี้ เขาบอกว่า เด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุ 12 ปีทำงานก่อสร้างต้องการพลังงาน 2,800 กิโลแคลอรี่ต่อวันเขารับประทานข้าวไข่เจียวและน้ำอัดลมทุกมื้อทั้งมื้อเช้าและมื้อเย็นมื้อกลางวันด้วย นะคะ ซึ่งข้าวไข่เจียว1จานเนี่ยประกอบไปด้วยไข่น้ำมัน น้ำปลาเพียงเล็กน้อยรวมแล้วพลังงานที่เขาได้คือ 450 ก็กิน3มื้อเลยเด็กๆก็เอา 450 ตั้งคูณด้วย3แล้วก็บวกอะไรคะ พลังงาน
วิทยาศาสตร์เลข
ของน้ำอัดลม1ขวดน้ำอัดลม1ขวดให้180กิโลแคลอรี่ ปรากฏว่านะคะข้อที่3เขาถามว่าผู้ชายคนนี้รับประทานอาหาร ได้พลังงานเพียงพอกับความต้องการไหมของร่างกายวันหนึ่งเขาต้องการเท่าไหร่คะลูก 2,800 กิโลแคลอรี่แต่เขากิน3มื้อคือ450 450คูณ3ได้เท่าไหร่คะ คูณสิคูณใน
1,350ครับ
คูณ3นะ0 3 5 15ทด1 3 4 12เป็น 1,350 บวกกับ180เป็นเท่าไหร่คะ1350บวก180 0
1,630ครับ
1,630 พลังงานที่เขาได้เพียงพอไหม เขาต้องการ
ไม่ครับ
ไม่
2,800 ก็เขียนลงไปว่าไม่เพียงพอ
ขาดอีก เยอะเลยครับ
กับความต้องการของร่างกายใน1วัน เห็นไหมคะเนี่ย เด็กๆเขียนเลยที่ครูแคปไปเนี่ยไม่เพียงพอกับความต้องการของพลังงาน ใน1วัน แต่ได้รับสารอาหารเนี่ยครบนะคะแต่พลังงานเนี่ยไม่เพียงพอเพราะเขากินแต่ข้าวไข่เจียวทั้งมื้อเช้า
อืม 3 เต็ม 10
มื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็น นะคะ ก็ได้สารอาหารที่ไม่หลากหลายด้วยนะคะเด็กๆ เขียนนะ โหยังพี่อ่ะ พี่น้อยเหรอพี่น้อยทำเหรอ
ใช่ ก็ใช้เติมบ้างไม่เติมบ้าง
อินลืมปิดไมค์
จะทำอยู่ในสอง ไปพี่น้อยเหรอ ต้องหาเพื่อน เออ ลองถามดูว่าพี่ เพราะว่าพี่เปิ้ลถามว่ารีบเอามาอะไรแกบอกบัตรประชาชนเนี่ย เออ ลองถามดูดิแกบอกว่าบัตรประชาชน แต่พรุ่งนี้หนูจะได้เอาแต่ว่าของแอร์หนูว่าทำให้450มันมีความเสี่ยงที่ว่าพูดกันเมื่อวานนี้นะ หนูว่าจะมาถามแกนั่นแหละ อย่างนั้นมาพอดี อ่ะเร็ว ใครเสร็จแล้วไปข้อ4นะคะเด็กๆนะ
ยังไม่เสร็จครับ
วันนี้เรา ข้อ4เราจะให้จบนะคะ ถ้านักเรียนเป็นลูกผู้ชายคนนี้นักเรียนจะมีวิธีแนะนำนะคะผู้ชายคนนี้ก็คือ ที่อยู่ข้างบนที่เขากินข้าวไข่เจียว3มื้อเลยคือมื้อเช้า มื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นแถมด้วยน้ำอัดลม1ขวดนะคะ อันนั้นถ้าเราเป็นลูก ผู้ชายคนนี้เราจะมีวิธีแนะนำอย่างไร
แนะนำให้พ่อรับประทานอาหารให้หลากหลายครับ
โอเคเยี่ยมมาก very good เขียนไปเลยค่ะ
ครูครับแล้วข้อ3ผมตอบว่าไม่เพียงพอกับความต้องการของพลังงานใน1วันได้ไหมครับ
ได้ค่ะโอเคค่ะเยี่ยมค่ะ ข้อ4ก็เหมือนที่เพื่อนบอกก็คือแนะนำให้พ่อรับประทานอาหารที่หลากหลาย เพื่อให้ได้พลังงาน ที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเคตอบเลย อันนี้เด็กๆเข้ามา25 เสร็จยังคะ อินทัศเสร็จยังคะลูก วันนี้อินทัศไม่ไปซ้อมกีฬาเหรอลูก อินทัศ อินทัศไม่ไป
พ่อ อยู่บ้านครับ
อ๋อวันนี้ไม่มีซ้อมเหรอครับ
กลับมาบ้านก่อนครับ
โอเค เยี่ยมมาก วันไหนมีซ้อมก็บอกคุณครูแจ้งคุณครูไว้นะคะ
ครับ
โอเค ข้อ4เสร็จยังคะ ต่อไปมาดูข้อที่5เพราะเหตุใดจึงต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนเพื่อให้อะไรคะ ให้กระเพาะอาหารของเราเนี่ยไม่ทำงานหนักจนเกินไป
ไม่ให้ครูครับไม่ให้ ไม่ใช่ไม่ให้ข้าวติดคอเหรอครับ
ค่ะไม่ให้ข้าวติดคอแล้วก็ไม่ให้กระเพาะอาหารเนี่ยทำงานหนักนะคะถ้าเรากลืนลงไปเลยกระเพาะอาหารก็จะดูดซึมไปใช้ไม่ได้เลยก็ต้อง นะคะต้องย่อยแล้วใช้เวลาย่อยเนี่ยนาน นะคะ ถ้าเราเคี้ยวอาหารไปอาหารมันก็จะเม็ดเล็กลงใช่ไหมคะกลืนผ่านหลอดอาหารเมื่อลงสู่กระเพาะกระเพาะก็สามารถสร้างน้ำย่อยเข้าไปเกี่ยวข้องได้เลยสร้างน้ำย่อยเปปซินที่ย่อยโปรตีนนะคะไปย่อยอาหารได้เลยอาหารก็จะย่อยง่ายขึ้น แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะแต่ถ้าเรากลืนลงไปเลยเนี่ยกระเพาะอาหารก็ทำงานหนักก็ต้องหลั่งน้ำย่อยเข้ามาย่อยอาหารให้มากขึ้นนะคะก็จะ ทำให้อาหารเนี่ยย่อยช้าแล้วเกิดอาการท้องอืดขึ้นได้นะคะ เขียนลงไปค่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะเยี่ยมมาก เราจะให้ถึงหน้า33เนาะให้จบบทนี้พอ วันนี้เราแบบฝึกหัดแบบเบาๆ
แล้วครูปล่อยเลยไหมครับพอจบบทนี้
แล้วครูก็ปล่อยเลย
ค่ะปล่อยเลยเพราะว่าชั่วโมงสุดท้ายให้เด็กๆพักนะคะ แล้วพรุ่งนี้มีสอบเด็กๆเตรียมตัวสอบโดยเอาสมุด
ครับ
เล่มเล็กนะที่ครูแจกให้ที่ไปรับครั้งที่2เป็นสมุดของโรงเรียนนะลูกไม่ต้องไปซื้อใหม่นะคะบอกคุณพ่อคุณแม่ ใช้สมุดเล่มนั้นแหละทุกวิชาเขียนลงไปในเล่มนั้นได้เลย นะคะ
พรุ่งนี้สอบทุกวิชาครับหรือว่าสอบแค่วิทย์
อ่ะ ค่ะเราก็เขียนหัวกระดาษไว้ไงคะว่าวิชาอะไรเดี๋ยวครูพาเขียนพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ครูจะสอบเก็บคะแนน5คะแนน แล้วครั้งต่อ
ของ
ครูครับครู
ไปก็
วิทยาศาสตร์อย่างเดียวใช่ไหมครับครู
ถามว่า สอบวิชาหรือว่าวิทยาศาสตร์อย่าง
เราจะสอบกัน2 ครั้งในท้ายหน่วย บทที่ 1นะคะเพราะเราเก็บ2 ตัวชี้วัด
สอบไป ครูเพนครับสอบแต่วิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ เราเก็บ2ตัวชี้วัดตัวชี้วัดละ5คะแนน มี2ตัวชี้วัดก็10คะแนนฉะนั้นหน่วยที่1เนี่ยคือ10คะแนนนะคะในแบบทดสอบ
นี้ได้นะ แต่ว่าวิธีเปิดใหม่นะครับก็ต้องเป็น VIP ของเซิร์ฟนั่นเองนะ
ไปข้อ 6นะคะ
หรือว่าเราต้อง donate นะประมาณ100
ใครยังไม่ปิดไมค์ปิดไมค์ก่อนนะคะอินทัศน์ปิดไมค์ก่อนลูกเดี๋ยวเสียงเข้าเพื่อนโอเค
บาทนี่แหละนะฮะก็ถึงจะ ได้นะเพื่อจะมา
ต่อไปข้อที่6ข้อที่6แล้วนะคะ อาชิ
ใครเขาชื่อ iPad นะครับครู มีคนชื่อ
ค่ะ
iPad ครับ
เหรอ
ใครอะครู
อาชิอ่านโจทย์ข้อที่6ซิอาชิปิดกล้องเนี่ยเราจะเรียกเลย
ถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับตับ และทำให้ตับไม่สามารถสร้างและส่งน้ำดีไปยังลำไส้เล็กผู้ป่วยควรรับประทานอาหารที่มีสารอาหารประเภทใด เพราะเหตุใด
โอเคเสียงดังฟังชัดนะคะถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับตับ และตับทำงานไม่สามารถที่จะสร้างน้ำดีและส่งน้ำดีไปยังลำไส้เล็กได้ ผู้ป่วยควร นะคะควรลดการรับประทานอาหารพวกไหนก็คือควรลดอาหารพวกที่มี ไขมันใช่ไหมคะเพราะไขมันเนี่ยถูกย่อยที่ลำไส้เล็กและจะย่อยไขมันได้ต้องสร้างกรดอะไรคะ กรดไขมันหรือสร้างน้ำดีน้ำดีสร้างที่ไหนคะสร้างที่ตับอ่อน ฉะนั้นเป็นโรคตับการสร้างน้ำดีก็จะส่งผลให้ อาหารเนี่ยย่อยยากนะคะฉะนั้นเขียนลงไป เนื่องจากตับไม่สามารถสร้างน้ำดี ตรงนี้นะคะ ก็ควรลดอาหารประเภทไขมันลง เพราะไขมันจะถูกย่อยที่ลำไส้เล็กโดยมีกรดนะคะหรือถุงน้ำดีเนี่ย หรือน้ำดีที่ผลิตจากตับอ่อนมาช่วยในการย่อยนะคะ เมื่อเป็นโรคตับแล้วการผลิตน้ำดีก็จะ มีประสิทธิภาพนี้ลดลงฉะนั้นเราก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารพวกที่มีไขมันนะคะ เด็กๆเสร็จยัง ข้อ7จะเป็นข้อสุดท้ายนะคะ อย่าลืมนะใครยังไม่ส่งงานเชอลินนภัสเปิดกล้องเลยลูก
หนูยังไม่ได้ส่งยาวเลยค่ะ
เหรอคะส่งย้อนหลังก็ได้ลูกส่งมาไลน์ส่วนตัวแล้วเขียนชื่อห้องนะคะ
ค่ะ
โอ้ส่งนั่นแหละไม่ได้ส่งยาวส่งเข้ามาเลยเดี๋ยวครูจะเช็คคะแนนให้
มันมีบางข้อที่ยังไม่เสร็จด้วยค่ะ
เว้นเสร็จแล้วครับ
ค่ะไม่เป็นไรลูกข้อไหนไม่เสร็จ
เว้นเสร็จแล้วครับ
ค่ะข้อไหนไม่เสร็จก็เปิดย้อนทำนะคะ
ค่ะ
นี่เจอก็จะส่งเนี่ยเห็นไหมคะ เจอก็จะเช็คคะแนนให้ตามนี้พรุ่งนี้เหมือนกันเด็กๆอย่าขาดเรียนบอกเพื่อนด้วยนะคะ26ไม่เข้าอยู่7คนบอกเพื่อน7คนด้วยพรุ่งนี้ครูเพนจะสอบวิทยาศาสตร์หน่วยที่1 5คะแนนให้เพื่อนเข้าเยอะๆนะคะ ใครที่มีธุระบอกคุณครูพรุ่งนี้ แจ้งมาไลน์ส่วนตัวบอกคุณครูคะคาบที่4หนูขอไปธุระกับคุณแม่ค่ะบอกชื่อห้องมาพร้อม พรุ่งนี้เราเรียนกันคาบที่4นะคะ
ชื่ออันนี้หน้าที่เท่าไหร่แล้วเพิ่งเข้ามาครับ
ฮะ
เพิ่งเข้าครับ อันนี้หน้าที่เท่าไหร่ครับ
ครับข้อ 7ย่อให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อหน้า 33ค่ะลูก
จบแล้ว
ใครที่เพิ่งเข้ามาไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครูเพน record ไว้เดี๋ยวครู
ครูครับข้อ 7ย่อให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวครูเพนส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ ครูเพนจะอัปโหลดเป็นไฟล์ YouTube และส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มให้เด็กๆก็เปิดดูทำแบบฝึกหัดย้อนหลัง นะคะ ข้อที่7เขาบอกว่านักเรียนคนหนึ่งชอบนอนเล่นเกมทันทีหลังรับประทานอาหารเสร็จ จากนั้นรู้สึกแสบหน้าอก นะคะ อาการนี้เกิดจากสาเหตุใด ก็คือการแสบหน้าอกหรืออะไรพวกนี้เกิดจากภาวะกรดไหลย้อนนั่นเองโอเค
ย้อน
เด็กๆเขียนไปเลยค่ะเกิดอาการ แสบหน้าอกเนื่องจากเกิดภาวะกรดไหลย้อน ถึงตรงนี้
ครูครับกดไหลย้อนกดเขียนยังไงครับ
กอไก่รอเรือดอเด็ก
กอไก่รอเรือ
เห็นไหมคะ กรอโอดอกดกดไหลย้อน โอเคไหมคะ โอ้ ลมตีกระจกพึมพึมพึมเลย อ้าวไม่รู้เลย
เสร็จแล้วครับ
ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวมันตัดไปให้มันตัดไปเลยนะลูกนะ
ครับ
เหลือเวลาอีก9 นาทีไม่เป็นไรค่ะ
ออกเลยไม่ได้เหรอครับครู
ฮะ เอารอก่อน
ออกเลยได้ไหมครับ
อย่าพึ่งค่ะ ดูนะคะ ถึงข้อนี้มาดู เสร็จยังคะ ตรงนี้เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับ
เหลือครับ โอเค เข้ามา28 คนท้ายชั่วโมงแล้ว เด็กๆเปิดกล้องเลย อะไร เด็กๆเปิดกล้องเลยค่ะลูก เห็นยังคะ พรุ่งนี้เด็กๆอย่าลืมสมุดนะ สมุดเล่มเล็ก ใครยังไม่มีสมุดเล่มเล็กของโรงเรียนยินดีวิทย์มีไหมใครยังไม่ได้รับ รับทุกคนแล้วนะ เพราะว่ามารับหนังสือแล้ว โอเคไหมคะ พรุ่งนี้คุณครูจะใช้เล่มนั้นนะคะ ไม่ต้องให้คุณแม่ไปซื้อเล่มใหม่นะคะ ใช้เล่มนั้นเลย เล่มเล็กที่คุณครูแจกให้เอาทุกคนเปิดกล้อง พรุ่งนี้คุณครูเพนสอบตัวชี้วัดที่1 5 คะแนน แล้วพออาทิตย์หน้าก็จะสอบอีก ฉะนั้นเราจะเก็บในหน่วยที่1เราจะเก็บ10 คะแนน มี2ตัวชี้วัดนะคะ
ครับ
โอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเค เข้ามา28 คนแล้ว หายไปกี่คนห้องเรามี 32
ขอให้เอาใครมา ครูครับไปฟ้องภาษามาด้วยครับ
ค่ะ หายไป4 คน อย่าลืมบอก4 คนนะ ที่ไม่เข้าเรียนวันนี้ว่าพรุ่งนี้ครูเพนจะสอบ นะคะ ให้เด็กๆเข้าเรียน สิ่งที่ต้องเตรียมคือสมุด นะคะ แล้วก็ปากกา นะคะ ปากกาแดงน้ำเงินไม้บรรทัดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียนรอครูเพนนะคะ พรุ่งนี้เราจะสอบกันแค่5 ข้อ เด็กๆมาเปิดกล้องมาแคปหน้าจอเร็วๆค่ะสิริชัยผิวเงิน ใครที่ตั้งแต่เริ่มต้นเอาถามก่อน ตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่เราเรียนกันมา1หน่วยเนี้ยใครยังไม่ส่งแบบฝึกหัดเชอร์สารภาพมา อ่ะเปิดกล้องค่ะชวันวิทย์
ผม
เอ้ยชวันรัตน์โอเคเอามือจะออกหน้ากล้องให้เห็นหน้าด้วยโอเค แชะ ใครที่ยังไม่ส่งถามก่อนเชิญถามตอบเชิญดิใครยังไม่ส่งเลย
ผมครับ ผมด้วยครับ
เหรอคะ
ครับผมไปกินข้าวก่อนได้ไหมครับ
อาชีส่งครูเพนยังโอเค
บอกแล้วค่ะ
โอเค พิชยา ธิดายังไม่ส่งใช่ไหมคะลูก โอเค ไปส่งด้วยนะคะตามส่งด้วยนะคะ
ไปได้ยังครับนะครู ไปได้ยังครับ
สิริชัยผิวเงิน เปิดกล้องสิลูกส่งครูเพนยัง
ยังครับ
โอเคส่งด้วยนะคะ แล้วชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้นะคะวันนี้ไม่เข้าอยู่4คนตามเพื่อน4คนพรุ่งนี้ต้องครบ32นะคะพยายามให้ครบนะคะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าคือพรุ่งนี้นะคะเด็กๆเตรียมตัวอ่านหนังสือทบทวนนะคะคาบที่4 นะคะลูก
ค่ะ ครับครูครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคาบที่ 4นะคะบ๊ายบ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
าย
บ๊ายบาย